ให้เราไปผู้เดียวซะ
เล็กๆตั้งโหดตั้งโหดพี่น้องเอ้ยพี่โอ
ทางโหดทาง พอเลยอุ้
ย้
ย
น้อง
ข่อยนึกว่าเฮ็ดข่อยนึกว่าเฮ็ดตายเบื่อนี่สองดอก
สิมาเนี่ย นี่นี่พี่พี่พี่หมูอยู่ไหนหันหน้าหันหน้า นี่นี่เราเป็นยังครับเราเป็นยังไงนี่ โอ้นี่ครับ มากับสาวเลยครับเล็กๆพูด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 
สบายดี มาหอยกับยางก็พอเลยอุ้
พี่พี่โอ ย้
ย
พี่น้อง
อุ้ย ข่อยนึกว่าเฮ็ดข่อยนึกว่าเฮ็ดตายเบื่อนี่สองดอก
คือสิมาเนี่ย นี่นี่พี่พี่พี่ม้วนอยู่
เออ อุ้ยเฮ็ดปวกสันว
นี่นี่นี่
่
ค่อยค่อย
โอ้ยหมานหมานหมาน
สวัสดีครับ หนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้องนี่ในงัดเลยว่าจะลงรถมา
อาจจะลงจากรถว่างั้น
ต้องบอกหลายควงครับพี่น้องนี่ โอ้ยปวกนี้ออกเนาะ
อืมเฮ็ดปวกจิก ดอกน้อยๆ
นี่ครับ
อืม
เอานี่ โอ้ระวังเจ้าเหยียบอันใหม่มันทับด้วยเล็กๆตัวน่ะ อืม ทำอย่างนี้ก้อนก็ได้ โอ้นี่พี่น้อง
มาเที่ยงก็ได้มาเที่ยง
นี่ เห็ดปวกมันออกอยู่ต้น
โอ้ยมาหอดกับมานเห็ดปวก
มอมอเลยครับ นี่มันคือ
กินเห็ดติ
เห็ดปวกยังวะเห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิก
โอ
เออ้ ตัวละหายกับตาตัวนี้ ที่ใดก็เห็นนี่ก็ว่าแม่นอยู่บ่ มันคือสีดำๆโอ้ย
ที่ง่ายเขามาถือปองเลย เด็กง่ายเขาถือปองตัว
อืม
สีมือสีมันนี่ปั๊บดิ พี่พี่มาเอา
เอ็ดเรื่องก็ได้เอาตัว
โอ้ยมันออกซ้ำนี่ละอืม
มันเป็นบอกหมู
อืม เทียง เทียงคน นี่ครับ
อืม
คนมันครับจอดรถเลยครับเจอแล้วครับเนี่ยนั่นนั่นรถจอดอยู่ในมันนะนั่น นี่แต่ว่าจอดรถได้พี่น้องนี่ พี่เล็กเล็กพี่พี่
แม่นบ่
เมียนแล้วนี่นี่
แสดงว่าออกบ่ได้แถวนี้เรียนดี
โอ้ ออกออกหมดเลย อย่าอย่านี่นี่มันเหยียบเราเศร้านี่
มันเต็มตีน ยังยัง
เอาเอา งัดงัด
ขนมันเลยมั้ย ขนาดมาเที่ยง
มาเที่ยงเลยพี่น้องนี่นี่
ว่ามันครึ่งหรอบ่
เที่ยงครึ่งเลยนี่
แต่ว่าเป็นดอกมันใหญ่เนาะ เห็ดปวกมัน
มันออกดอกทับเนี่ยให้ปวกจิก
มันก็เงา
อืม
ก็ยังก็
นี่แหล้วเงาก็นั่น นี่ยังไงคือ
ก็แดงที่ก็กะ
เออกกสาร พี่ดิพี่ดิ พี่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  พี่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 เป็นจุ่มพี่
เออมันออกยาวไปเนาะ
อืม พี่พี่น้องอุ้ยยังจัง ยังจังครับตัวนี้ ยังจังนะพี่น้อง จุ่มใหญ่ตัวนี้ ยังจังนะครับ จังจัง <laughs> ตรงนี้ น่าจะมาจอดรถจอด
ยังพอในยางหาอยู่
อืม ยังหมดย่างไปไกลเกินเลยนี่ นี่ครับคนมันกับ มาย่ำได้กระไดพี่น้อง
ว้าย
เอาอีกแล้วพี่น้อง
แต่มันออกยายกันเนาะ
ออกย้ายกันไปพี่น้อง
กินเอาง่ายเลย
เออ
มันบานมันสิบ่ต้องงัดแล้ว มันส่งก็บ่ต้องไปงัด
อืมนั่นนี่ครับ
เอ้ย
เพิ่ม โอ้นี่อยู่ไกลครับนี่นี่ นั่นรถ
เขาก็ยังบอกว่าพี่หาอยู่นี่
รถจอดอยู่หันเอานี่ย่างว่านี่นี่
ลงรถมาปุ๊บ รถต่ำ เอาบ่
เก็บให้เรารถ ครับสลิกเราเก็บเอา เฮ็ดทานเดือนเฮ็ดนานหนึ่งแล้วนี่
แม่น
อืม
เด็ดจริง
เอ๊ะเนี่ย หนุ่มแล้วก็หนุ่มเลย
แต่ว่าเห็นเหมือนว่าแต่เขียวอยู่ดิ ใช่หรือเปล่า
อยู่แล้วของจุดจอดรถมันเนี่ย
โอ้ยก็ไม่มีอะไร
อืม ครับ เข้ามาในป่าก็มีแต่ยุงพี่น้องยุงก็หลายพุ่นหรอ <laughs> โอ้ โอ้เป็นแต่มีเห็ดไข่เนาะเนี่ย มาเห็ดปวกหมู่หน่อยหนึ่งกับ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง จะเล็กอยู่บ่ เพื่อพอเห็ดปวกจิกอีกจังหมู่พี่น้องความคิด เอาเดี๋ยวหลุ่นไปอีกจังหน่อยครับ เดี๋ยวพอเฮ็ดจังสิเอาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ยุ่งหลายมามา เบิ่งเบิ่งว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังเนาะนี่นี่ ว่าเป็นหยังเนาะนี่
กำลังกินยาออกเมื่อ
โอ้อิหยังอ่ะนี่
อีหยังอันนี้คือเหลืองเลย
หึ
พูน
เขี่ยออกเอามีดปลาออกพี่ดิ
พูน เป็นต้นย่างกาย
ว่ามันต้องเป็นอิหยัง
ระวังระวังมันของ โอ้ งานนี้ ของงามๆว้าว อืมขออนุญาตกองไว้
นี่สิบ่เกิดได้
โอ้ยสั่งแม่นบ่ อู้ขาคือใหญ่ที่สุด
โอ้ยขาใหญ่แล้วนี่อยู่นี่
เนาะ
มันดอกใหญ่ดินี่ ที่จริงนะ
ไม่ว่าแล้วว่ามันเป็นตามีเห็ด
มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ
แต่ว่ามัน เอายากเลย ได้แต่ดอก แบบว่ามัน ขาคืออันนี้
อืม
ขาหยาไหม
มึงนะ ค่อยๆค่อยๆ
ได้แต่ดอกสั่น นี่มันเอาหยามันเป็น เรื่องเออเหอะอยู่ไว้แนวลงมา
ไปที่ยางไกลเลย
เจ้าย่างกายว่างั้นนี่
ยังมีอีกอยู่นี่
ทีนี้คอยเปิดด้วย
ยางไปอีกเลยนะ
ออกก็ออกอยู่หกเนาะ
อืม
มันเอาหยากเลย ใช่ดอกเจ้า อืม ดอกนี้ที่งามเนี่ย มันแล้วมันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า อันนั้นเห็นเหมือนเหมือน หย่อนแสงนี่เออเอา เอามา เออโอเค
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
อืม อืม ออกจุ่มๆเลยเท่านี้ นะครับ ไม่ต้องเขาไปหาหกพี่น้อง หาเป็นเป็น หาเท่านี้ละ
เน่าหิมาด้าน เป็นน้อง เอาแม่หามัน
อืม เห็ดเน่าเอิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่าง หกย่างหยังนี่ บ่ได้ขึ้นดงใหญ่มื้อนี้พี่น้อง หากินน้ำคู่น้ำเขือนี่แหล้ว นี่ครับนี่
มีไข่บ่
อืม
โอ้คือเต็ม
คนกับเขา
ตอนนี้ไข่มัน ไม่ไข่ผลดีดอกนี่
อืม ใช่ด่ะ
ดอกหน่อย กำลังคิด
โอ้กำลังขึ้นครับ
อืมอืม
โอ้เฮ็ดกำลังขึ้น
โอ้
โอ้ เต็มเลย ขาว
มันได้พอละ
นี่ดินี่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 
เออให้มันใหญ่ซะตัว ตำนี้ก็เอาได้อยู่
เคลียร์ก็เคลียร์เลย
อันนี้มันใหญ่ซะตัวหมอง จะบอกดอกมันเป็นเป็นแปลนหมอง
แต่ก็มาเอาเห็ดไข่พวกน้องเอ้ย
โอ้ปวดคือปวดคือ ปวดคือคือเห็ดปวก
ยังลง
เบิ่งหนัง เที่ยวจีนพูน
ผู้เลี้ยงมาเว้ย
อยู่บ้านข่อยซ้ำนี่ก็เตะถิ่มแล้วนะ
เห็ดบานก็เอา
บ่ได้ว่าสิเอา หาหมูมันนะ จองบ่เห็น
หกไรมีคนเข้ามา
ก็เลยบานเห็น
กุ๊ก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 
อ๋อมันเป็นสิ
เออ แบบเฟอร์นิเจอร์เลย
นี่หัวมันสิ
อืม หาเบิ่งหาเบิ่ง ข่อยประมาณนั่นล่ะเฮ็ดละโงกนี่
อ๋อน้ำยานี่
หญ้าบาดโทษนี่บ่
โอ้ยประมาณนี้
โอ้ตัวเฮ็ด เฮ็ดเขาก็เหยียบ มองเขาเหยียบหญ้าเหยียบหญ้าออกเบิดพี่น้อง ฮะ
เฮ็ดดีเลย
เล็กๆเห็นบ่เฮาบ่ได้เข้ามาเองว่ะ
แต่จังว่า
ปาดเอามีดปาดเอาก่อนน่ะเออ
บ้าน เอาอะไรมันมาหอมนะ เอาอีสิได้ไปหามึง
หยัง
เฮ็ด
เฮ็ดละโงก
เฮ็ดปวก
พูดแน่มองจอดรถพุ่นนี่
มึงนี้บ่พอบ่
อืม
เดี๋ยวกินอะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
เป็นบ้านเห็นเบิดพี่น้อง
มึงอยากไข่เฮ็ดไข่มึงอยาก
เห็นบ่โอ้ยขันมากับเสียนนะโดนนิ่นสายดงตรงห่วงพี่น้อง
นั่นบ่อ๋อไหนบ่
ใช่
นี่
โอ้ไข่มัน เบิ่งของเราดิโอ้ใส่เฮ้ยเอาใส่นี่เฮ้ย
ฮะ
เอาใส่นี่
เอาอยู่นี่ล่ะ
เห็นไข่ดิ
เออ
เข้า เข้ายางผ่านไปเข้าไปเฮ็ดบางเหตุกัน
โอ้
นั่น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 
มีเห็ดละงอกเล็กๆมันเสียงใหม่มันเสียงใหม่
ไอ้ที่การนี่ว่า
อ่าเอาอยู่ใส่
ฮะ
สีแดงเอาอยู่ใส่
เอาอยู่มึงจอดรถนี่ล่ะ
ฮะ
มึงจอดรถ
สีแดงเลย
อืม มองกูย่างเขาว่าเลย
อู้ย
น่าจะออกหัว
เห็ดปวกวะนี่เออ นี่เล็กๆๆคอยเอาดอกจุ่มๆอยู่หันน่ะ ขางฟังนั่นน่ะ
ข้างในยังหาอยู่
ทางไหนใส่
ไม่ป่าเป็น
ตัวไหน
มันหกว่าสิพากันยาวเนี่ย
มันมีหรอกที่ไหน
อ่า นี่ตัวไหนไม่ใครยังหาดอก มันไม่ได้กู
อย่าง มาว่า
ไปไปเบิ่งทางสิไปเนี่ยพี่น้องพุ่นนะ ขอลง ให้เราไปผู้เดียวซะ <laughs> โอ้ยทางไปหาเห็ด คุณน่ะ เบิ่งทางสิไปที่ล่ะ
ของแท้พี่น้องของแท้ รถเพิ่งเพิ่งสภาพรถที่ไหน เพื่อนี้เป็นสีตามออกแล้วนี่
จน จนได้ลงย่างแล้วข่อย อย่าตกว่าบ่ไปนำดอก
ปุ่นปุ่นปุ่นปล่อยเข้ามาแค่ในหุ่นข้างหลัง โอ้ <laughs> เบิ่งหล่อรถ โอ้ย
โอ้ยสภาพ
ไปไปเดินทางต่อพี่น้อง
ไป
นี่ละข้างหน้านี่ละเป้าหมายเหรอ
ไม้ที่สอง
หมายที่สองหมายที่สองครับ
โอ้ยมันก็ต้อง
โหดเป็นโหดครับพี่น้อง ข้างโหดเป็นโหด โอ้ เล็ก
ข้างโหดข้างโหด
ๆตั้งโหดตั้งโหดพี่น้องเอ้ย อืม อู้ กระหลอกอู้ กระหลอกกระหลอก กระหลอกโดนมาตกใจวัดพี่น้อง นี่นะครับไม้เฮาห้องก็สิจอดรถตรงนี้แล้วพี่น้องนี่ ปั๊บ นี่นะครับหมอจะจอดรถครับพี่น้อง อ่า
ตัวนี้มันขึ้นละ
ครับ ตัวนี้มันจูมาเลยครับ พี่
อืมเขาบอกว่าเลย แต่ว่าเอาดอกที่แข็งนี่
อืม
แข็งแสบอยู่
ตั้งหลังจบไหม
แสบอยู่เฮ็ดก่อย
โอ้ยแกงมาเลยเอาดิ นี่ดิ
มันบาน
เป็นยางผีเตี้ยว หนักใช่ปะ นี่กระเปียงนี่
ดอกแข็ง
นี่ดอกแข็งนี่อุ้ยเก็บเลย แกงมาแล้วนุ่มต้นนี่ เก็บบ่เก็บบ่เล็ก
เก็บของเนาะบาด
โอ้ ได้อยู่วะ หามึงเป็นแป้นนี่นะพี่น้อง นี่มาพี่เล็กๆมา นี่ก็เปียงก็เปลืองนี่แหละ ที่บอกผมมาถึงถึงเห็นตรงนี้ โชว์เขาหน่อย
โอ้ยเอาบ่ได้ดอก
ได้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 
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ได้ได้เอาเลย โอ้ยได้ได้
เฮ็ดกอหรือเฮ็ดหยัง
ให้นำมา
นี่คือเก็บของ มันเอาบ่
เนี่ย ได้หรอน่ะ
มันใหญ่อีมาลงมาหาแต่ก็มา คู่ได้อี
เมื่อยอยู่บ่ มามามาเอาอันขนมมึงนี่ เขาอยู่หน้ารถคนเนี้ย นี่ครับนี่เต็มตาเต็มตาพี่น้องนี่
เต็มตาเต็มตา ชกเหมือละ
เสียวเมื่อนะ
เดี๋ยว
เสียวเมื่อนะครับนี่ ท้ายดงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน กันไปตอนค่ำกะ จังหวะกันเนอะ น้องน้องเขียด
ไปอยู่ไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่
เออ
ตอนแรกเนาะ
เออ
ตอนแรก
ถึงตัวหา
ไปตอนแรกไปตอนแรก
อืม แล้วตอนนี้เขาก็เดินทางกลับครับเพราะว่า ตอนนี้
เรียกไปเบิ่งเห็นโอ้โอ้เอ๊ะใครโทษนะ มันออกหรือ ให้ไก่พ่น
พ่นใส่
มันเอานี่ น้องแขน
อืม บ่ทันเข้าละ
เฮ้ยนี่ใครหู้ไม่มีแต่หมูกับ โอ้ยข้ามาเอาเฮ็ดนี่ นี่นะมีตัวนี้
อิหยัง
นี่ดอนนี่แล้วก็ดอนนั่นอ้อแม่มี
เออ
โอ้ มื้อหน้ามื้อหน้าบ่มื้ออื่นก็
แล้ว
มากเลยตอนสิไปใหญ่ยังฝนตกหมดเลย
ไป
ไปขอบใจหลายขอบใจหลาย
ผู้พามา
เออ ไปเฮาก็สิเดินทางกลับพี่น้อง
เดี๋ยวสุดท้ายนี่ไป
อืม
ไปหาอีก
ไป
เจ้า
ที่เขาเนี้ยนี่
อืม
ที่นี่ ถ้าไปหานั้นเลี้ยวขวาตัวนั้น จอดดูที่มันเดินยังไงเลยป้านไปเปลี่ยน
มีบ่
เออย่างตรงลงไปอีกน้อยหนึ่งให้ไข่นะ
เฮ้ย
อี
เออ ไปเดินทางกลับเลยพี่น้อง คลิปนี้ไม่ยังไงขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สบายดี